ในโอกาสที่ผู้นำของพม่าเดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการนะคะทางประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ค่ะก็ได้มีโอกาสเข้าพบกับประธานาธิบดีเต็งเส่งของพม่านะคะเพื่อไปรับฟังนโยบายด้านการลงทุนในของพม่าค่ะซึ่ง CP ก็ยืนยันนะคะว่าจะยังคงเดินหน้าพัฒนาด้านการเกษตรในพม่าอย่างต่อเนื่องค่ะโดยจะเพิ่มงบประมาณในการลงทุนอีก 17,000 ล้านบาทนะคะนอกจากนี้ทางรัฐมนตรีเกษตรและรัฐมนตรีพาณิชย์ของพม่าค่ะได้เดินทางไปเยี่ยมชมกิจการโรงงานข้าวของ CP Intertrade ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ ในโอกาสที่พลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีของพม่าเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 22-24 กรกฎาคม 2555 นอกจากจะมีการหารือทวิภาคีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแล้วยังได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศกับภาคเอกชนไทยด้วยโดยในวันนี้ได้เปิดโอกาสให้นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP พร้อมคณะผู้บริหาร CP เข้าพบที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลทั้งนี้ภายหลังในการเข้าพบเป็นเวลาประมาณ 30 นาทีนายธนินทร์ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าทาง CP มีความยินดีที่จะช่วยเหลือพม่าในการพัฒนาด้านการเกษตรอย่างเต็มที่เนื่องจากไทยกับพม่ามีความสัมพันธ์อันดีในฐานะประเทศเพื่อนบ้านมาโดยตลอดในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา CP ได้เข้าไปลงทุนด้านการเกษตรในพม่าและมีแผนขยายการลงทุนอีก 17,000 ล้านบาทโดยจะเน้นลงทุนเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืชเศรษฐกิจอาทิข้าวโพดยางพาราปาล์มน้ำมันรวมถึงอุตสาหกรรมอาหารสัตว์โดยเชื่อว่าจะทำให้ทั้งไทยและพม่ามีผลประโยชน์ด้านการเกษตรร่วมกันค่ะ
แล้วที่เราจะไปลงทุน
ค่ะในส่วนของเมื่อกี้ที่คุยกันเห็นบอกว่าทาง
ก็เรื่องเกษตรส่วนใหญ่นะ
เข้าไปพัฒนาในด้านการเกษตร
ครับ
เรามีแนวทางยังไงบ้าง
ก็จะไปเอาของที่ดีที่สุดไปแล้วก็มีความจริงใจ นะแล้วก็ช่วยพัฒนาให้เกษตรของ พม่าเนี่ย ดีขึ้น นะแล้วรัฐบาลเนี่ย สนับสนุนแล้วรัฐบาล คุยรู้เรื่องมากเลยนะท่านประธานาธิบดีนี่ยอดเยี่ยมมาก
เท่าที่คุยกันไว้นี่คือเราจะไปเริ่มเมื่อไหร่นะคะท่านประธาน
ผมจะเราเริ่มอยู่แล้วแต่จะรีบยิ่งเร็วยิ่งดี
พร้อมกันนี้นายธนินทร์กล่าวด้วยว่าในการเข้าพบครั้งนี้ทางประธานาธิบดียืนยันว่าทางรัฐบาลพม่าพร้อมอำนวยความสะดวกในการเข้าไปลงทุนอย่างเต็มที่และเชื่อว่ากฎหมายการลงทุนของพม่าที่จะมีผลใช้บังคับเร็วๆนี้จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนในพม่า ขณะเดียวกันในวันนี้ค่ะนายอูมินไหลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและชลประทานและนายอูวินมินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของพม่าพร้อมคณะได้เข้าเยี่ยมชมโรงงานข้าวนครหลวงบริษัท CP Intertrade จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อศึกษาการปลูกข้าวและการเกษตรตามที่พลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีพม่ามีแนวคิดสร้างข้าวให้เป็นนโยบายแห่งชาติของพม่า โอกาสนี้คณะผู้บริหาร CP นำโดยนายประสิทธิ์ดำรงชิตานนท์รองประธานกรรมการกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ CP ให้การต้อนรับพร้อมพาชมระบบการผลิตข้าวของโรงงานนครหลวงเริ่มตั้งแต่การนำข้าวสารผ่านเครื่องทำความสะอาดทำการคัดขนาดแยกสีของเมล็ดข้าวทำความสะอาดผิวและคัดแยกคุณภาพข้าวก่อนบรรจุถุงเพื่อพร้อมส่งออก นายสุเมธเหล่าโมราพรประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท CP Intertrade กล่าวว่าจากการที่รัฐบาลพม่ากำหนดให้นโยบายข้าวเป็นวาระแห่งชาติจึงได้ใช้โอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยเยี่ยมชมโรงงานข้าวของ CP เพื่อนำไปเป็นต้นแบบค่ะ
พูดคุยกับคณะนะครับก็ ทั้งคณะก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะประทับใจ โดยนโยบายของทางรัฐบาลแห่งชาติพม่าเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาธุรกิจข้าว นะครับแล้วก็ยกระดับการผลิตการส่งออกข้าวของประเทศพม่าทั้งหมด นั้นการได้มาเยี่ยมชมโรงงานข้าวตราฉัตรนะครับของ CP แห่งนี้เนี่ยวันนี้ก็ต้องการจะมาเรียนรู้ประสบการณ์จากเมืองไทยก็หวังว่าอยากจะได้ สิ่งดีๆจากโรงงานข้าวตราฉัตรนะครับในเมืองไทยเป็นต้นแบบเพื่อจะไปใช้ในประเทศพม่า
ทั้งนี้พลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีพม่าได้มอบนโยบายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและชลประทานรวมถึงกระทรวงที่เกี่ยวข้องกำหนดนโยบายข้าวให้เป็นวาระแห่งชาติควบคู่กับการพัฒนาประเทศสู่ผู้นำทางเศรษฐกิจโดยมีเป้าหมายกลับมาเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปิดท้ายด้วยเศรษฐกิจของยุโรป